สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your friend is a doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยนะครับ เพื่อนของท่าน วันนี้เราจะกลับมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะ เพราะว่าเรื่องนี้นะครับมีความสำคัญขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คือเนื่องจากว่าที่ประเทศเพื่อนบ้านเรานะ ก็คือซึ่งประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับ ก็เกิดการระบาดนะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการระบาดระลอกที่สองนะครับของเมียนมานะ ปัญหาของเมียนมาเนี่ยไม่ได้อยู่ปัญหาเฉพาะเมียนมาไง เพราะว่าเมียนมาเนี่ยมีพรมแดนที่ติดกับประเทศของเราเนี่ยเป็นระยะทางยาวมากนะครับ และเราก็พบว่ามีการข้ามไปข้ามมาทั้งทางถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาติดนะแล้วเขามีการข้ามมาโดยที่เราไม่รู้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดระลอกสองขึ้นมาเช่นกันเช่นเดียวกับพม่านั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้คนที่จะรับแรงงานใหม่ๆนะ ผมต้องพูดไปก่อนเดี๋ยวลืมนะ คนที่จะรับแรงงานใหม่ๆ ซึ่งเราไม่เคยเจอหน้าค่าตากันมาก่อนนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าตอนนี้ท่านอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปรับนะ เพราะว่าเดี๋ยว แรงงานนั้นน่ะถ้าเป็นแรงงานต่างชาตินะ จะทำให้ครอบครัวของท่านเนี่ยติดเชื้อได้นะครับ เราไม่ได้ไปบูลลี่ว่าต่างชาติไม่ดีนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครและเข้าเมืองมาอย่างถูกกฎหมายหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าท่านไปรับเข้ามานะ โดยเห็นว่าค่าแรงของเขาเนี่ยถูกนะ ท่านอาจจะเป็นคนเอาโรคเนี่ยระบาดเนี่ยกลับมาระบาดในประเทศไทยและรอบที่สองก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนต้องร่วมมือกันนะครับ อันนี้ก็คือในฐานะของ ผู้ว่าจ้างแรงงานต่างชาตินะครับ ส่วนในคนที่ ลักลอบนะ เอาคนนะจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศเราเนี่ย ตอนนี้พวกเราผมคิดว่าที่ท่านทำมาแล้วผมก็ไม่ไม่ได้ไปว่าร้ายว่ากล่าวอะไรท่านนะครับ แต่ในตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยพวกเราคงต้องร่วมมือกันก่อนเนาะ อย่าเพิ่งเอาแรงงานเข้ามานะครับ เพราะว่าถ้าท่านเอาเข้ามาเนี่ยท่านอาจจะทำให้เป็นคนที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจเนี่ยล่มสลายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เพราะคนจะตกงานจะไม่มีกินรัฐบาลจะล็อกดาวน์พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยพวกเราจะลำบากกันมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ อันนี้ก็คือในฐานะของคนที่พาเข้ามา ด่านต่างๆนะที่เป็นด่านที่ถูกกฎหมายเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านเข้มข้นขึ้นอีกนะ เพื่อป้องกันพวกเราให้ได้นะครับ ตอนนี้ท่านเป็นด่านชายแดนให้ประเทศของเราอยู่นะ ผมเอาตัวเลขนะครับของอ่าประเทศพม่านะครับเมียนมาเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูนะว่าทำไมถึงเกิดการระบาดระลอกสองได้นะทำไมถึงคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะเอาดูตัวเลขนะครับ ตอนนี้ตัวเลขสะสมของผู้ป่วยนะโควิด สิบเก้า ในประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับ หก ร้อยสี่สิบสาม คนนะครับนะแล้วก็เสียชีวิตไป หก คนนะครับ มีคนที่หายแล้ว สามร้อยสี่สิบเก้า คน เพื่อนๆก็ดู เอ๊ะ ทำไมก็ไม่เห็นเยอะนี่ ไทยยังเยอะกว่านะครับ แต่เพื่อนๆดูกราฟอันนี้นะครับ กราฟอันนี้เนี่ยเป็นกราฟที่พลอตนะรายวันมาเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่หลังวันที่ สิบห้า ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆครับ กราฟนี้ชันขึ้นมาเลยอย่างนี้เลยนะครับ ก็แปลว่า new case เขาเพิ่มเยอะนะครับ มาดูกราฟ daily new case บ้างนะ ดูสิครับเพื่อนๆครับ มีบางวันเนี่ยวันหนึ่งติดเชื้อเกิน เจ็ดสิบห้า รายต่อวันนะ ซึ่งมาพลอตเป็นกราฟแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับนะ นี่คือรูปสุดท้ายนี่คือ active cases in Myanmar นะครับนะ ทีนี้ผมก็ไปตามข่าวมาเมื่อวานจริงๆมีข่าวหลายข่าวนะครับ ที่ว่าทหารที่อยู่ขอบตะเข็บชายแดนเนี่ยเริ่มไปป้องกันพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายนะ จังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นเป็นด่านแรกเลยที่ติดกับ พม่านะ แล้วก็มีการข้ามไปข้ามมาพอสมควรนะครับ แล้วก็ติดกับรัฐยะไข่นะ ซึ่งรัฐยะไข่เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นรัฐที่เกิดการระบาดในระลอกนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นพรมแดนเชียงรายนะถือเป็นพรมแดนที่สำคัญนะครับ ต้องคอยป้องกันไม่ให้เข้ามานะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่เมื่อวานวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยนะครับ อาจารย์สันศรี อัตธรรมรงค์นะครับ ท่านเป็นอาจารย์พิเศษคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะครับนะโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวของท่านนะครับ เรียกร้องให้ทางการไทยเฝ้าระวังพรมแดนไทยเมียนมานะครับ เนื่องจากเมียนมาเนี่ยเจอการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกสองแล้วนะอาจารย์ว่าอย่างนี้นะครับ และหากเป็นไปได้ควรส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าไปช่วยเมียนมาในการรับมือโรคระบาดเสียเลยนะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าเมียนมาเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่การสาธารณสุขเขาสู้เราไม่ได้อะนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าว่าเขาไม่ดีนะ แต่ว่าเอาโดยความเป็นจริงในทางการแพทย์เขายังสู้เราไม่ได้ ในการป้องกันในการรักษาต่างๆเนี่ยอาจจะสู้บ้านเราไม่ได้ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราจะป้องกันตั้งแต่ต้นทางเนี่ยอาจารย์ก็เสนอว่าให้เราส่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปในประเทศเมียนมาด้วยนะครับนะ นะอาจารย์เขียนว่าโควิด สิบเก้า Red Alert in Myanmar นะพม่าแตกแล้วนะครับ เตือนภัยระดับสูงมากนะครับ เมียนมาเข้าสู่ second wave ที่รุนแรงอย่างแน่นอนแล้ว ทุกๆคนครับคงต้องเตรียมยกการ์ดสูงสุด และถ้าเป็นไปได้กองทัพบกและกองทัพเรือควรรีบปิดชายแดนทางบกและทางทะเลโดยทันทีครับ ณ จุดนี้ต้องตามสถานการณ์เมียนมาทุกวัน และพร้อมล็อกดาวน์พร้อมล็อกพรมแดนตะวันตกทั้งแนวครับ ถ้าเมียนมาเอาไม่อยู่เราน่าจะมีเวลาจากวันนี้ไปอีกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ที่จะยันนะครับ ทางฝั่งเราหรือส่งกองหนุนไปช่วยเมียนมารบโควิด สิบเก้า ในบ้านเขาเลยครับ ถ้าเมียนมาแพ้เราก็อันตรายมากนะ อาจารย์บอกไทม์ไลน์นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยตรวจพบ local transmission นะครับในเมียนมา ขึ้น หนึ่ง กรณี local transmission ก็คือการติดเชื้อตัวภายในประเทศนะหนึ่งครั้งนะครับ และจากที่ไม่เกิดมาเลย หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ อันนี้อาจารย์บอกว่าเป็น second wave ครั้งแรกในเมียนมานะครับวันแรกนะ พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาเนี่ยตรวจพบ total case ของ second wave รวม สี่สิบห้า คนนะครับ หลังจากผ่านมา หก วันนับจากวันแรกนะครับ พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหา หกสามเนี่ยตรวจพบ total case second wave รวม สี่สิบห้า คน อันนี้พูดไปแล้ว วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาตรวจพบ total case ของ second wave หนึ่งร้อย คนนะครับ เพิ่มขึ้น สอง เท่า สอง เท่าภายใน สาม วันนะครับ มีแนวโน้มว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่แพร่เชื้อเร็ว มี doubling time แค่ สาม วันนะครับ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาตรวจพบ total case ของ second wave รวมเป็น สองร้อยหก คนนะ จาก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อยหก นะครับ ยืนยัน doubling doubling day แค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นนะครับ สถานการณ์ช่วง สิบ วันที่ผ่านมายืนยันได้แน่นอนว่า second wave แน่นอนแล้วนะครับ และรุนแรงกว่า first wave มากนะ ตอนนี้รัฐบาลเมียนมารับรู้แล้วนะครับ และเริ่ม partial lockdown บางส่วนนะ ซึ่งต้องตามดูสถานการณ์ต่อไปว่าจะได้ผลแค่ไหนนะครับ แต่เชื่อได้ว่ารอบนี้ผู้ติดเชื้อมีโอกาสหลุดไประดับ สองถึงสามพัน สูงมากอาจารย์ว่าอย่างนี้นะครับ และอาจไปไกลกว่านั้นมากถ้าเอาไม่อยู่นะ กรณีนี้ตัวเลขเริ่มต้นแย่และร้ายแรงกว่ากรณีดานังของเวียดนามที่เพิ่งผ่านมามากครับ อาจารย์มีคำพยากรณ์ให้ด้วยนะ prediction นะครับ จุดเช็คว่ารัฐบาลเมียนมาเอาอยู่หรือไม่นะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ ตัวเลขเฉพาะ second wave นะ เฉพาะ second wave ถึง แปดร้อย คนก่อน หนึ่ง กันยาคำตอบคือเอาไม่อยู่นะครับนะ อาจารย์บอกว่าวงเล็บว่าคำนวณจาก total case ลบด้วย สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คนของ wave แรกนะครับ คือ wave แรกของพม่าเนี่ยเมียนมาเนี่ยมีอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คนนะครับ จุดที่สองนะครับ second wave เฉพาะ second wave เนี่ยถึง ห้าพัน คนก่อน แปด กันยานะ คือเอาไม่อยู่และหนักมากนะครับ ด้วยความเคารพต่อท่านนายกประยุทธ์รัฐบาลและกองทัพนะครับ ผมเชื่อว่าภายใน สองถึงสาม วันข้างหน้านี้เราอาจจะต้องตัดสินใจในด้านปฏิบัติการทางทหารบางอย่าง เพื่อป้องกันชายแดนตะวันตกของเรานะครับ และรักษาประเทศของเราให้ปลอดภัยครับ ณ ปัจจุบัน ชายแดนฝั่งนั้นมีคนลักลอบเดินข้ามไปมามากมายเหลือเกิน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถยอมรับได้นับจากนี้ไปแล้วนะครับ อาจารย์บอกว่าผมจะตามอัปเดตสถานการณ์ในเมียนมารายวันคาดว่าภายใน สองถึงสาม วันข้างหน้า เราน่าจะเห็นความเสี่ยงต่างๆ ชัดเจนมากขึ้นอีกนะ ซึ่งน่ากังวลใจเหลือเกินว่าอาจจะหนักครับ และถ้าเมียนมาพังหนักแบบฟิลิปปินส์อาจารย์บอกเราไม่รอดแน่ครับ ถ้าเป็นไปได้ส่งกองหนุนไปช่วยเมียนมารบโควิดในบ้านของเขาเลย น่าจะเป็นการต่อสู้เชิงรุกที่ดีที่สุดครับ ยังหวังอยู่ว่าอีก สองถึงสาม วันตัวเลขจะกลายเป็นข่าวดีมากกว่าข่าวร้ายครับ อันนี้คือข้อมูลจากอาจารย์สันนะครับศรีอัฐธำรงอาจารย์พิเศษของนิด้านะครับ ก็เรื่องใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเมียนมาแตกเราแตกด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ป้องกันชายแดนตะวันตกให้ดีๆนะครับ ก็วันนี้เอามา alert alert นะ ให้เพื่อนๆได้มีความตระหนักนะครับ โดยเฉพาะ คนที่ข้ามไปข้ามมาตรงนั้นคงจะต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะ ช่วยกันเป็นยามเป็นเฝ้าบ้านให้พวกเราด้วยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ผมเชื่อว่าคลิปนี้มีความสำคัญนะครับ เพื่อนๆครับ กรุณาแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยตื่นรู้นะว่าตอนนี้เมียนมามีปัญหา และถ้าเมียนมามีปัญหาเอาไม่อยู่ เราก็จะเอาไม่อยู่ไปด้วยกันกับเขานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ